I'm at an all time.
คำเตือน วิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาไม่เหมาะสม ผู้ที่มีภาวะทางเงินไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ
Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อีลิซ ชาแนล นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าเกม wild-bandito นะคะ เกมหน้าผีของเรานั่นเองนะทุกคน ก็เป็นเกมพาทุนมา300อ่ะทุกคนเป็นเกมที่รู้สึกว่าก็ค่อนข้างจะเล่นบ่อยอยู่นะทุกคน มันรู้สึกว่าเป็นตัววายที่ว่าตัววายมาบ่อยอยู่นะ ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มบนนัทไทม์กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะ เม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคนโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเคทุกคนไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่หน้าเกมผีเราแล้วนะ307นะคะ ทุนเราเลยวันนี้ ก็เช่นเคยอะทุกคนก็เปิดโทโบอ่ะแล้วก็หมุนเรื่อยๆเลยนะคะ สเต็ปเราแบบนี้อะทุกคน คือถ้าไม่มี free spin ให้ซื้อก็โทโบไปเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมมันจะมาเรื่อยๆอยู่แบบนี้ทุกคนเห็นไหม combo รัวๆอยู่ทุกคน ก็รอบนี้ไม่รู้ว่าจะร่วงไหมคะนั่นไม่รู้จะร่วงหรือว่าจะได้นะคะทุกคน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นนะคะ ทุกคนสเต็ปของเราเหมือนเดิมอีกแล้วนะคะ ไม่แนะนำให้โลภมากนะคะ ทุกคน ก็รอบเย็นเราเลยนะคะ ทุกคน ทุนนิดทุนไหนก็ถือว่าได้นะคะ ดีกว่าเสียนะคะ ทุกคน ปั่นไปเลยจ้ะ มาเลข10มาเฮ้ยนั่นแหละยังไงต่อโอตัววาตัวมีอะไรเชื่อไหมมายังสวย90แล้วทุกคนคูณ4ว่าไงโอ้โหมาได้มา97นะคะทุกคนมันยังมาเรื่อยๆอยู่นะคะทุกคน <laughs> โอ้ยังไงต่อเอ้ยนั่นแหละโอ้โหตัววายมาตัววายต่อนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอ้ยนั่นแหละตัววายโอ้โหคือตัวทุกคนอันนี้เป็นเกมวายแล้วทุกคนไม่น่าเชื่อว่าจะแบบไม่ใช่สิพูดผิด <laughs> คือแบบตัววายมันมาแบบมาเยอะอยู่นะทุกคนคือแถว2กับแถว3ก็เอาอยู่แล้วอะทุกคนแค่มีตัววายแถว2กับแถว3อะยังไงก็ได้อะทุกคนเห็นไหมมันมาเรื่อยๆได้อยู่นะ ก็มาก็หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ไปที่เบส10ต่อนะคะ30รอบเหมือนเดิมเลยจ้ะทุกคน ยังไง โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย อย่านะ เพิ่งชมไปเมื่อกี้เองนะอย่านะอย่านะลูกนะ เอ้ยตัว A A A มายังไงต่อทุกคนนั่นแหละตัว Y ยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อยังเป็นตัว Y อยู่นะทุกคนยังไงต่อโอ้โหมา95แล้วต่อเลยนะ ไปต่อเรื่อยๆทุกคน มีตัว Y ก็ได้แล้วโอ้โหฉันนี้เข้าไปตัว Y ยังไงต่อโอ48ยังไงต่อทุกคนตัว K สวยมากยังไงต่อทุกคน มา128เรานะทุกคนมันมาเรื่อยๆอยู่นะทุกคนคือถ้ามันมาเรื่อยๆแบบนี้ตลอดนั่นแบบ scatter ไม่ต้องก็แล้วไม่ต้องก็ได้ทุกคน แต่ขอให้มันจ่ายเรื่อยๆนะทุกคน <laughs> ยังไงต่อมา หมุนที่ bet 10เลยนะคะทุกคนคือเราจะไล่ bet นะคะที่ bet 5เสร็จแล้วก็มาที่ bet 10ต่อนะคะทุกคน เผื่อมันฟลุกนะคะคือพอเล่นแบบนี้ก็คือแบบมันก็เข้ามาใน bet 10ตลอดนะทุกคน ก็นั่นแหละทุกคน รอบนี้ก็เหมือนเดิมทุกคนก็ งบน้อยแล้วก็ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นนะคะทุกคนไม่แนะนำให้โลภมากเช่นเคย ก็สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กลุ่มพูดคุยหรือกลุ่มแจ้งเกมนะคะเม้นแรกใต้คลิปเลยนะคะทุกคนตัวไว นั่นแหละยังไงต่อมีอะไรเชื่อไหมโอ้ยนั่นแหละคูณ5ยังไงต่อคูณ5ได้ไม่ได้อยู่ทุกคนยังไงต่อ โอ้ย combo ไปเลยจ้ะยังไงต่อ นะ94เรานะทุกคน ก็ใครที่ดูอยู่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะมา30รอบเหมือนเดิมนะคะ bet 10เราก่อนเลยทุกคน เอ้ย ยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โห ก็เริ่มแล้วนะทุกคนยังไงมาหน่อยเหอะโอ้โหได้มา6เอง อย่าบอกนะว่าจ่ายแค่รอบแรกไม่จ่ายแล้วโอ้โห เต็มแผงเลยทุกคน โอ้ยนั่นแหละยังไงต่อทุกคนตัวเคสวยนะเอ้ยนั่นแหละทุกคน มายังไงอะทุกคน คือแบบมันตอนนี้มันเริ่มจ่ายให้เราแบบว่ากักๆแล้วอะทุกคนคือก่อนหน้านี้มันจ่ายมาโอ้โหทุกคน พูดไม่ทันขาดคำ scatter ก็มาแล้วอะทุกคนนาทีนี้นาทีนี้นาทีนี้มาเลยนะทุกคน โอ้มีตังกินข้าวหรือยังนี่ทุกคนรอบนี้มา12 free spin เรานะทุกคนก็มาดูนะ รอบนี้จะได้ตังกินข้าวกินขนมหรือเปล่านะทุกคนรอบเย็นเราเลยนะคะ เอ้ย scatter อย่าบอกนะฟรีในฟรีทุกคนอย่าบอกนะอย่าบอกนะทุกคน มาเถอะโอ้โหไม่มานะทุกคน มาไปกันต่อทุกคน 10 free spin เราต่อนะ แลกไปแล้วยังไงต่อยังมาโอ้ตัววายสวยจ้ะทุกคนยังไงต่อมาเลข10เลข10ข้างบนมา เอ้ยช็อตนี้81ยังไงต่อทุกคนคูณ4แล้วยังไงต่อยังไหลอยู่ทุกคนมาคูณ5ยังไงต่อ โอ้โหแต่นายมันแบบคูณน้อยไปหน่อยทุกคน มันเริ่มที่คูณ1อ่ะ อีก7 free spin แล้วนะทุกคน โหอีก5แล้วนะทุกคนนั่นแหละจ่ายบ้างเหอะ เอ้ย75แล้วคูณ7แล้วนะทุกคน อีก4 free spin เรานะทุกคน 3 2ที่บอกว่าไม่จ่ายเอ้ยนั่นแหละตัววายสวยนะเลข10เต็มแผง304ทุกคนโอ้โหรอบนี้มีตังกินข้าวแล้วนะทุกคน135โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วทุกคนเงินก้อนโตแล้วนะเมกะเลย509ทุกคนโอ้โหมากำไรเราเน้นๆแล้วนะตอนนี้ เกือบจะไม่รอดแล้วด้วยซ้ำนะทุกคน ก็รอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะ scatter อย่าบอกนะฟรีในฟรี อีโอ้โหไม่นะคะทุกคนมา เงินรวมแล้วนะ732นะทุกคนเกือบจะไม่รอดแต่ก็ยังรอดนะทุกคนแบบ ก็แบบดูแบบผ่านๆนะทุกคนก็แบบไม่ไปต่อแล้วทุกคนรอบนี้พอแล้วดีกว่าเนาะแบบได้กำไรมานิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าไม่ได้นะทุกคน ก็สำหรับใครที่ดูอยู่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปไหนก็เม้นใต้คลิปได้นะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ